สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาการงานอาชีพ ชั่วโมงนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่ 5 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 งานประดิษฐ์นะคะ เรื่องที่เรากำลังจะเรียนนะคะ เด็กๆ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เด็กๆ ทราบไหมเป็นเดือนอะไร เป็นเดือนแห่งความรักนั่นเองนะคะ เรื่องที่เรากำลังจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือการประดิษฐ์ดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ดอกกุหลาบนะคะ แสดงถึงความรักนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ง่ายๆเลยก็คือกระดาษสีนะคะ 2 ก็คือกรรไกร 3 กาวนั่นเองค่ะ ถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์สามารถไปเตรียมอุปกรณ์มาได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีกระดาษสีนะคะ เอากระดาษ A4 ก็ได้ค่ะ เป็นสีขาวก็ได้นะคะ หรือหนังสือนิตยสารที่ทิ้งแล้วก็ได้นะคะ ดอกกุหลาบของคุณครูจะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ สวยไหมเอ่ย ที่สำคัญนะคะ ประดิษฐ์ไม่ยากเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราใช้กระดาษสีตัดเป็นวงกลมขนาดตามความชอบจากตัวอย่างนะคะ ของคุณครูตัดเส้นผ่าศูนย์กลาง 12 เซนติเมตรนะคะ เราจะตัดนะคะ กระดาษเป็นรูปก้นหอย รูปก้นหอยเป็นยังไงเนาะ ก็คือตัดวนไปเลยค่ะเด็กๆนะคะ ตัดอย่าให้ขาดออกจากกันนะคะ ตัดวนไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดศูนย์กลางนะคะ ตัดวนไปนะคะ เด็กๆลองฝึกดูนะคะ ระวังกรรไกรด้วยนะคะ ของมีคมระวังด้วยนะ ถ้าสมมติว่าใครไม่มั่นใจนะคะทำตอนที่ผู้ปกครองอยู่ด้วยก็ได้นะคะตัดวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ งานชิ้นนี้คุณครูไม่ได้ให้ส่งนะคะ ให้เด็กๆฝึกนะคะ และแอบเอาไปเซอร์ไพรส์นะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือ คนที่เรารักนะคะไม่ เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคุณตาคุณยายนะคะ ก็ได้ทีนี้เราตัดวนนะคะ วนๆๆเสร็จแล้ว จนถึงจุดศูนย์กลางละ เราตัดวนนะคะ จะได้มาเป็นประมาณนี้นะคะ เด็กๆสามารถทำเป็นหลายดอกด้วยกันได้นะคะ ถ้าเราทำเป็นหลายๆดอกเนี่ยจะสวยมากเลยนะคะ สามารถเอาไปทำเป็นช่อก็ได้ แต่ป.2 คุณครูจะฝึกทำนะคะ เป็นดอกแค่นั้นนะคะ เราแต่งตัดนะคะ ส่วนที่ไม่โค้งเว้าออกไปด้วยนะคะ เป็นเหลี่ยมๆจะไม่ค่อยสวยนะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าใครอยากมีอุปกรณ์เสริมช่วยก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ ก็คือดินสอนั่นเอง เราจะใช้ดินสอนะคะ เอามาม้วนได้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะให้เขาอยู่ตัวนะแต่คุณครูไม่ได้ใช้ดินสอนะคะ ใช้ม้วนได้เลยนะคะ มืออีกข้างนึงจับให้แน่นนะคะ แล้วก็ม้วนกันไปเลยนะคะ ม้วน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 ไปเลยนะคะ จนถึงจุดกึ่งกลางเลยนะคะ จุดกึ่งกลางเลยนะคะ เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ ไม่ยากเลยนะ อุปกรณ์ก็มีไม่ยากนะคะ อุปกรณ์ก็น่าจะมีทุกคนนะคะ ลองม้วนดูนะคะ ถ้าสมมติเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆสามารถนะคะ ติดนะคะทำเป็นการ์ดนะคะ เป็นการ์ดนะคะ ให้กับคนที่เรารักได้นะคะ ติดดอกไม้เป็นรูปหัวใจก็ได้นะคะ วาดรูปหัวใจก่อนแล้วก็ติดดอกกุหลาบที่เราประดิษฐ์เนี่ยค่ะ รอบๆ แล้วก็เขียนตรงกลางนะคะ อันนี้คุณครูทำเสร็จแล้วเราก็จะทากาวนะคะ คุณครูใช้กาวปืนกาวยิงเพื่อที่จะ อันนี้เราจะปล่อยออกมาก่อนนะคะ เด็กๆก่อนจะติดกาวนะเราปล่อยก่อน ม้วนเสร็จแล้วก็ปล่อยมือนะคะ ให้กลีบมันคลายออกจะได้บานๆนะคะอันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะติดกาว สวยไหมเอ่ย เริ่มสวยแล้วเนาะ เราจะใช้ปืนกาวนะคะ ยิงเลยนะคะ ทากาว เด็กๆใช้กาวที่มีอยู่ก็ได้นะคะ ติดให้เขาอยู่กับ ก้นนะคะ นี่นะ ใช้ติด หรือถ้าใครอยากจะติดอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะคะ เปิดมาแล้วก็ติดอีกชั้นหนึ่งนะคะ พอเราติดเข้าไปแล้วนะคะ พอหลังจากนี้เราก็ รอให้กาวแห้งนะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ เราสามารถนำมาตกแต่งในการ์ดได้นะคะ หรือจะทำช่อก็ได้ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างของช่อนะคะ ให้ดูนะคะ ตอนนี้เด็กป.2 คุณครูยังไม่ได้สอนในการทำช่อก่อนนะ ให้ทำแค่ดอกกุหลาบก่อน เดี๋ยวถ้าขึ้นป.3 ป.4 เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำเป็นช่อดอกไม้นะคะ สวยไหมเอ่ย เราทำเป็นหลายๆดอกเลยนะคะ จะได้ดูสวยๆนะ หลายสีสันก็ยิ่งดีนะคะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูเป็นช่อเลยนะคะ อันนี้เป็นการประกอบเป็นช่อแล้วนะคะ เป็นดอกไม้ที่เราม้วนแบบเมื่อกี้นี่แหละค่ะ แต่นำมาประกอบกันนะคะ โดยมีวิธีกระบวนการทำ เดี๋ยวคุณครูจะสอนให้ในชั้นป.3 ป.4 นะคะ ตอนนี้เด็กๆฝึกทำแค่ ดอกกุหลาบไปก่อนนะคะ สวยไหมคะ เมื่อเราทำหลายๆดอกแล้วนะคะ เด็กๆสามารถเอาไปติดในกระดาษนะคะได้นะคะ ถ้าติดกันหลายๆดอกจะสวยมากเลยนะคะ งานนี้คุณครูย้ำนะคะ ไม่ต้องส่งนะคะ ฝึกให้เด็กๆทำนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอสอนเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ